สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำกับ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด เป็น หนึ่งจุดแปด eSport นะคะ ตัวนี้ได้มากับรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปี สิบแปด ด้วย แล้วก็ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด eSport Option นะคะ รถมากับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พอดีว่า ตัวนี้นะคะเคยเข้ามาคันหนึ่งแล้วก็ขายไปเร็วมากๆเลย วันนี้ก็เลยขอเอามาฝากในให้พี่ให้พี่ๆในช่องได้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะตัวนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยไปนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไม่ใช่ multi นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ หลอดกลมๆสวยๆแบบนี้เลยด้านในนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าสองชั้นก็คือจะเป็นอ่าเป็นปีใหม่นะคะ ตัวนี้ได้มากับไฟตัดหมอกคู่ล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ อ่า นี่นะคะ วันนี้คนพลุกพล่านนิดนึง วันนี้คนเดินทางมาที่บริษัทค่อนข้างเยอะ แล้วก็รถคันนี้จอดอยู่ใกล้ๆกับโรงช่างด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตรงมือจับนะคะ ตัวนี้ก็จะมี โครเมียมติดอยู่นะคะ ทั้งสี่บานเลย ตัวนี้นะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ นี่พี่ๆสังเกตดูนะ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก two-tone นะคะ เป็นสีดำปัดหน้าเงานะคะ ดิสเบรกล้อหน้านะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ สำหรับด้านในตัวนี้นะคะเป็น อ่า Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เป็นระบบ Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้พวงมาลัยเป็น Multi Function แบบนี้เลยพวงมาลัยแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีขูดขีดเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะคุมโทนเป็นสีดำแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมนะคะ ตัดอยู่นะตรงนี้แอร์ก็จะเป็นแบบว่าทรงกลมดูสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า พี วี ซี แข็งนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดเป็นเป็นอ่า เป็นหนังนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังนุ่มๆนะคะ แล้วก็เดินได้ด้วยนี่นะคะ ยาวตลอดแนวเลยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่นะ มากับ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถวางของได้แล้วก็พวก ชาร์จ outlet อยู่ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งนี้นะ ลูกค้าสามารถชาร์จได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มแบบสปอร์ตด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ก็คือ ที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งเบรกมือเป็น manual นะคะ มาดูกันที่เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นเบาะหนังได้เป็นเบาะหนังนะคะ สวยเลยนะ ตัวนี้เดินได้ด้วยสีเทาๆนะคะ นี่แผงประตูก็จะเป็นเน้นเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงก้านมือจับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ภายในก็จะประมาณนี้ ฝ้าเพดานคือแบบสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกนะ มีกระจกอ่ะปิดไฟไว้ อ่า นี่นะคะ กระจก นะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถผ่อนได้อยู่ที่ประมาณ ถ้าฟรีดาวนะคะ ฟรีดาวไปเลยคันนี้ อ่า ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ นี่ค่ะ ด้านในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ได้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ฝากระโปรงหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันนี่ ด้านหลังนะคะ Corolla Altis นะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ตัวนี้เป็น e-Sport นะคะ มีกล้องมองหลัง ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็ภายในกว้างขวางนะคะ สำหรับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มาดูกันบ้างว่าให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ยางอะไหล่เป็นแม็กด้วยนะ เป็นล้อแม็กเลยนะคะ แล้วก็ ไอเคนะ ถุงเครื่องมือนะคะ มีมาให้ครบๆเลยนะ ได้ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ลายเดียวกันหมดเลยนะ ตัวนี้นะคะ แผ่นข้างหลังมันยังมีอยู่นะคะ สวยๆ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย นี่นะคะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สำหรับหัวน็อตนะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองหลัง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลัง มีมาให้เรียบร้อยแล้ว และได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ สำหรับรถปี สิบแปด ค่อนข้างใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Altis นะคะ ได้เป็นสีขาวแล้วก็ได้เป็น หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ่ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้พวกสัญลักษณ์มาร์กตำแหน่งต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าแทบไม่มีขยับนะคะเนี่ย นี่นะคะ สามารถไล่ดูได้เลยคานสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรอยขูดขีดน้อยมากนะคะ นี่ พากันให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะคะ เครื่องสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ฝาน็อตกระโปรงนะคะ นี่บอกได้เลยว่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงแท้เดิมๆนะคะ มีปั๊มสัญลักษณ์ Toyota นะคะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะ ตัวนี้ สวยๆเลย มีคันเดียวนะคะ มีแค่คันเดียวนะคะสำหรับ หนึ่งจุดแปด eSport นะคะ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะคะ เพิ่งได้มาทั้งหมด สอง คันนะคะ คันแรกขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เหลืออีกแค่ หนึ่ง คันเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ เซ็นที่บริษัทเลยก็มีนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมา เตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็สามารถทำเรื่องกู้ไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ รู้ผลได้เลยนะว่าผ่านหรือเปล่านะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงก็เคยทำมาแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Eco เอ่อ eSport คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ